สวัสดีค่ะ
A lot of people invest in houses.
มื้อนี้ พี่อิงจะพามาเที่ยวถึงหุบเขาเนาะค่ะเนาะ ขับรถไปนำกันค่ะ พาไปเที่ยวถึงหุบเขา
Of course, because of the limited space, they do go up in value.
ที่มองเห็นจากบ้านพี่อิงที่พี่อิงพักอยู่อ่ะ
But once you start global warming, they
มันสิเป็นสีขาวๆ
very cold. Is that right?
เนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นสีขาวๆ มื้อนี้พี่อิงค่ะ มื้อนี้พี่อิงกะ
You're going to have to develop
พามาเที่ยวในหุบเขาตรงนี้ล่ะ
sport or skis
เดี๋ยวเด้อ รถมันก็แล่นไป พี่อิงก็
or something or tracks.
จะถ่ายไปให้เห็นเนาะค่ะเนาะ
Things you can't turn. You'll have to do something.
พี่น้องเห็นบ่
They probably make different type of pistes or something.
ไปนำกันเด้อ พี่อิงจะ
Man-made snow.
ถ่ายไปให้เบิ่ง
Well, they do.
เนาะค่ะเนาะ
They do make snow once you get above zero.
เนี่ยค่ะ เขาเนี่ย เขาที่พี่อิงจะขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะ
They make snow.
นี่จ้ะ
No, I think they're going to have to. I don't know. They're going to have to invent something if they want people around.
เบิ่งไปนำกันเด้อพี่ น้องเด้อ
All these little houses dotted around in the fields, the roofs are being held up by wires.
พี่อิงก็จะพยายามถ่ายให้ เห็น
Well, there are sheep
เท่าที่พี่อิง สิถ่ายได้เนาะค่ะเนาะ
farms. There's no crops growing
บรรยากาศสวยๆ เอาเป็นว่าพี่อิงจะบ่ ค่อยบรรยายอีหยังก็แล้วกันให้พวกเจ้า
only for hogs. It's all cheese.
มองด้วยภาพก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้พี่อิงก็ นั่งอยู่บนรถค่ะนั่งอยู่บนรถ
Most of the
แล้วก็ถ่าย
overseas.
ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นละเห็นบ่ภูเขา
America,
อัน
because they're always talking about Swiss cheese,
มีหิมะอยู่เทิงๆพุ่นน่ะพี่ น้องงามงามค่ะ
something in Swiss.
บริเวณ อัน ที่ถ่ายมาให้เบิ่งนี่พี่อิงก็
We make more variety of cheese in England than they do in Switzerland.
เอาเท่าที่ว่าพี่อิงนั่นได้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวยมากๆค่ะ
And
Lovely cheese.
ทุกๆท่านที่
a lot of our cheese is better.
อันเดี๋ยวพี่อิง
It's what?
แพนมา ทางนี้อีก
It's better.
Oh yeah.
นิดนึงเนาะ
And down there Swiss folk would say,
มาทางนี้เนาะค่ะเนาะ
"Can you bring me some cheese?"
ก็ สวย
They wouldn't have dreamt of doing that years ago.
โอเค
I go down there to ski,
Yeah.
จังซี่ค่ะ อิงจะแพนให้เบิ่งมาใกล้ๆ
there are some similarities. You can walk through
สวย มากๆพี่น้องเอ้ย
a gully
งามแท้ๆงาม
with a fast stream in it.
อีหลี
See
ทีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งด้านนี้
Parasar,
มันก็จะติดภาพ
Parallel.
มันก็จะติดอัน โค้งกระจกรถจักหน่อย เพราะว่าพี่อิงนั่ง
Right.
That's the
ข้างหลัง บ่ได้นั่งข้างหน้ามื้อเนี่ย บ่ได้นั่งข้างหน้า พี่อิงก็สิพยายามถ่าย เท่าที่ถ่ายได้เด้อจ้ะเด้อ เท่าที่ถ่ายได้ โอเค เดี๋ยวเลื่อนไปทางนั้น
Oh, sorry, I beg your pardon. That's the eye.
ท้องฟ้าก็งาม งามพี่น้องจ้ะ
The one with the snow on it.
Yeah, that's the eye. That's the one. Can you see it's been eroded?
Yeah.
เบิ่งภูเขา งามคัก เนาะ เด้อพี่น้อง เขา งามงามค่ะ เนี่ยเทือกเขาอันนี้มันที่มีอันเห็นบ่เจ้าพวกเจ้าเห็นบ่อันน้ำแข็ง เกาะอยู่นะ เป็นเขาเรียกว่า glacier เนาะเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่เทิงหัวนะ
Everything's checked.
งามงามค่ะ งามมากๆเลย ตอนนี้กำลังหาหมองจอดรถค่ะ หาหมองจอดรถอยู่ แต่ว่าพวกพี่อิงบ่ได้ขึ้นไปเทิงๆพุ่นเด้อจะย่างอยู่ในหมู่บ้านเขาซื่อๆเนาะค่ะ
I think he said there's a space over there, look.
Yeah, what you think?
Sorry.
กำลังหาที่จอดรถค่ะ
Is it a house?
โอเค
There's a space.
เมืองนี้ชื่อว่าเมือง Gardenville Gardenville โอ้ยชื่อก็สร้างมันต่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างามมากๆค่ะ บรรยากาศ พี่อิงอยากให้พวกท่านได้มองเห็นบรรยากาศเนาะ มันอยู่ในหุบเขาค่ะ หุบเขานี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ก็เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย งาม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 มาก อันค่ะ เขา สูงสูง ท่าแดดบ่ อันนั่นเป็น ขาวๆนั่นนะเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนหิมะค่ะ โอ้ยอยากเอาเฮลบูบอยมาลาดเนาะ <laughs> คือสิดีแท้ พี่หญิงถ่ายรูปอันดอกไม้กับบ้านมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องผู้ใดมักสไตล์นี้เด้อค่ะเด้อ มักสไตล์นี้มีดอกอันนี้อันถ้าสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็สิเป็นลักษณะบ้านที่ original ของเขาเนาะเดี๋ยวพี่อิง pan มาให้เบิ่ง อันนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่เนาะพี่อิง pan มาให้เบิ่งค่ะ เนี่ยบ้านเขางามๆ ผู้ใดอยากได้ก็ไปเฮ็ดเอาเด้อ น้องเอ้ย งามงาม ค่ะ สไตล์ของบ้านสวิตเซอร์แลนด์ เนาะค่ะเนาะ ถ่ายเอาแต่น้ำดอกไม้ก่อนเดี๋ยว จั่งใดจั่งอันสิพาย่างไปเบิ่ง เรื่อยๆค่ะ หนุ่มๆเขากำลังหาที่จอดรถ บ่กำลังหาที่จอดรถอยู่ สวยมากๆเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บ้านเขาสิเป็นประมาณ3หรือ4ชั้นเนาะส่วนมากก็สิเฮ็ด3หรือ4ชั้นค่ะ เพราะชั้นล่าง ด้านหน้านี่เขาอยู่อาศัย แต่ว่า ด้านหลัง เขาสิเอาไว้ถ้าเก็บพวกอันสัตว์นะเฮ็ดเป็นเหมือนโรงเก็บ สัตว์ของเขานะ อันนี้พี่อิงให้เบิ่ง ถ่ายไปในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ย่างไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มันงามคัก เห็นไหม กำลังอีย่างขึ้นไปข้างบน เพราะตอนนี้ออกมาจากที่จอดรถอยู่ค่ะ
It's that star. And
ย่างไปนำกันเด้อค่ะ พี่อิงจะบ่เว้าอีหยังหลายเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งภาพก็แล้วกัน เบิ่งภาพของเมือง มันงาม งาม
Places and
ย่างขึ้นมาจากที่จอดรถค่ะพี่น้อง เนี่ย จะเห็นลักษณะนี้เนาะ พี่อิงก็จะย่างข้างหลัง <laughs> ย่างถอยหลังเด้นี่ เพราะว่าหุบเขามันอยู่จั่งซี้ค่ะ มันงามหลาย อ่ะ พี่อิงก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ ก็จะย่างขึ้นไป มันอีมีหม่องหานั่งดื่มกาแฟกันก่อนค่ะ นี่อยู่ในตัวเมืองเขา ในทาวน์เขาค่ะ เป็นเมืองบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสวยงามมากๆ ค่ะพี่น้องจ๋า สถาปัตยกรรมของสวิสนะคะ สถาปัตยกรรมของสวิสเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากเขาสิใช้เป็นไม้สนค่ะ ในการตกแต่ง ในการนั่น ในการเฮ็ดบ้านเนาะ พี่อิงก็บ่ค่อยได้รู้เรื่องของสถาปัตยกรรมเขาปานใดดอกค่ะ นะคะเนาะ ส่วนมากเมืองนี้ก็นักท่องเที่ยวหลาย จากหนุ่มๆ เขาสิพาพี่อิงย่างไปพู้นเด้
And there's a lake and a mountain like this.
อย่าง
And when it's not windy,
ค่ะ พี่อิงเอาบรรยากาศรอบๆ มาให้เบิ่งก็แล้วกันเนาะ ว่ามันงามคัก แต่ละมุมแต่ละมุม อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่ง ถ่ายไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
The local famous animal called a marmot.
งามหลาย
Yes, I know. That wasn't what she was talking about yesterday.
Go, go. You go, you pass me.
Yeah, Kate.
You wanna pass me?
Sorry?
Go. ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง มองให้ได้มองเห็น อิงก็จะเก็บภาพเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ อันภูเขานี่เด้อที่เห็นยอดอันอยู่เนี่ย เป็นอันสูงสุดของภูเขานี่ แล้วก็มีคนมาปีนเนาะค่ะเนาะ มีคนมาปีนภูเขาเนี่ยค่ะ สายปีหนึ่งปีหนึ่งหลายคนอยู่เพิ่นว่า เพราะว่านักไต่เขาเนี่ยเนาะมาปีนเขาก็เนี่ย เขามาปีนเขานี่พี่น้อง เราก็เห็นน้ำแข็งบ่นะ